เห็ดหัวม่วง ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร มันสีม่วงนะ
เห็ดนาแล โอ้ยเห็ดไอ้ไอ้นั่น เห็ดเนยเหรอ
เหมือนเห็ดเนยเลยเนี่ย แต่มันเป็นสีม่วง
ใช่ สวย
แก่แล้วแก่เลยเห็ดดอกเนี่ยเขาบอกชราภาพ เลยโดนคนด้วย เอ้า
ก็เห็น
หงายหงายหงาย ปาด
อีพ่ออีแม่เห็ด
อ้วนมาก
เห็ด เห็ดปลายปลายฤดูมีแต่ดอกอ้วนๆค่ะเอาตัดขาซะตัดขาปล่อยวัด ตัดหางปล่อยวัดตัดขาเนี่ย
โอ้พี่นัทพี่นัทมันเน่า
เสียดายเฉือนออกไป อาจจะไม่เยอะก็ได้ อืมสวยงามสวยงาม วันนี้ไม่ใช่ได้ถึงสิบดอกแล้ว
ได้ได้
เวลามันมาก็มาเป็นกลุ่มเป็นพวก เห็ดสวยงามค่ะไม่ใช่เห็ดกินได้นะคะ <laughs> ลายได้เลย เห็ดขอนเนาะ เพราะมันเกิดในขอนก็ต้องเรียกมันว่าเห็ดขอนถูกไหม มันจะไปชื่ออย่างอื่นมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนไปเป็นเห็ดขอน คุยเรื่องเงินอยู่ในบัญชีดีๆถูกดูดเงิน พอเห็นเห็ดกลายเป็นเห็ดขอนขึ้นมาทันทีจ้ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้งามจัง สวยงาม พระรามแปด ไปสักไกลเลย ดูทางรถไฟไปก่อนนะคะตอนนี้กำลังเดินข้ามทางรถไฟ ตอนนี้ก็ เข้าเขต ถนนไอ้สเติร์ตตุ้มไวเย็นมันอยู่ตรงไหน
ก็นี่แหละคิดว่านะ
เขาบอกว่าจะเข้าเขตถนน
ถ้าถ้าเป็นโรงเรียนอนุบาลอ่ะยังได้ทำต่อ
สเติร์ตตุ้มไวเย็น
ยังทำต่ออยู่
คิดว่านะ
แต่ทำความสะอาดเออ
ถามผู้รู้บอกคิดว่า อยู่ตรงนี้แหละผู้รู้บอกว่าอยู่แถวแถวนี้แหละ
ตามไปตามทางนั่นแหละ
ไปตามทางนั้นแหละเขาบอกโอเคมีทางไปมีบ้านคนยังไงก็ไม่หลงป่า แค่เจ็ดกิโลเอง จี พี เอส เคย มี จี พี เอส มีอินเทอร์เน็ตไม่กลัวค่ะ ตั้งกลับบ้านถูกอยู่ถึงแล้วจ้าถนน โอ้ยอ่านไม่ออกอ่านเอาเองเถอะ วิวอีกเมืองหนึ่งของเอ่อเมืองเวสบีนะ
อันนั้นโรงเรียนวิทย์เดี๋ยวได้กู
ชี้ให้เห็นมือหน่อยตรงไหน
เดี๋ยวก็ดู
โรงเรียน
ขาวๆ
วีเดโก
ใหญ่
ใช่ไหมบ้านแกก็อยู่แถวนั้นใช่ไหม
ๆมหาวิทยาลัย อยู่ทางทางนู้นแหละ
เออ
วิทยาลัยโกวังจุ
แล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ย
อันไหนเหลืองๆก็ต้อง
<laughs> บ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ย
อันไหนเหลือง
อยู่แถวนี้แหละเนี่ยแถวหลังๆแถวนี้แหละ
แถวเหลืองๆกันน่ะเหลือง
เออ แต่ไม่รู้หลังไหนเนี่ยแหละมาอีกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเห็นวิวเป็นบ้านคนสวยงามแต่ถ้าไปป่าหลังบ้านป้าเนี่ย ส่วนใหญ่จะมองไม่เห็นสวยๆแบบนี้
ๆไปทางนู้น
ป่าทั้งนั้นนะคะ
ที่เดินมา
เดินมาเมื่อตะกี้เนี่ย เจ็ดกิโลน่าจะเจ็ดกิโลฝ่า
ลัง แปดโล
อืม ก็คือเราเราสตาร์ทเริ่มเดินออกจากหลังบ้านป้าตรงนู้น อ้อมไปนู้นอ้อมไปนู้น แล้วก็มาถึงถนนสเติร์ตตุ้มไวเยนตรงนี้ จากนั้นเราก็จะเดินไปตรงเนี้ยแล้วก็ถึงเออเซนตุ้มแล้ว ถนนเล็กๆรถก็มาบ่อย ไหนอะต้นไหนที่เราเคยปีนกันเนี่ยตอนนี้ลูกไม่มีแล้วเหรอต้นแอปเปิลป่า เนี่ยเนี่ยต้นแอปเปิลป่าต้นเนี้ย ปีที่แล้วเคยมาปีนอยู่ <laughs> โอ้นู่นอยู่สูงบนยอดดอยนะ <laughs> เขย่าต้นนี้ลุร่วงเลยนะน่ะลูกมันหล่นหมดแล้ว มันเริ่มลา